มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ เมนูของเราวันนี้ แกงฮังเลเจ้า สูตรเหนือนะเจ้า โอ้โห ดูสิคะ หมูแบบขาลายกับสามชั้นค่ะ ว้าว วันนี้จะมาชวนพี่น้องกินกันนะคะ มาชวนท่านผู้ชมกินกันนะ มากิ๋นแก๋งฮังเลตวยกั๋นเจ้า เดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปนะคะ ตอนนี้เริ่มเดือดแล้วนะคะ สุดยอดเลยค่ะ โอ้โห อร่อยแน่นอนค่ะวันนี้ แก๋งฮังเล โห อันน่ากินมากเลยค่ะ วันนี้จะมาชวนกินแกงฮังเลสูตรเหนือนะเจ้า ดูสิคะ หน้าตาน่ากินมาก ค่ะ เดี๋ยวมากิน หรือมาชิมแกงฮังเลด้วยกันค่ะ โอ้ย สีสันสวยมากค่ะ เดี๋ยวมาชมดูว่าเราจะกินให้ดูนะคะ มันจะอร่อยแค่ไหนค่ะ ต้องคนหน่อยนะคะ ถ้าไม่คนเดี๋ยวมันจะไหม้ ตอนนี้เรากำลังคั่วอยู่ค่ะ เรากำลังคั่วให้น้ำหมูออกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราพอคั่วเสร็จแล้ว น้ำแห้งแล้ว เดี๋ยวจะเติมน้ำเย็นเข้าลงไปนะคะ แล้วเราจะอ่อมไว้ค่ะ เราจะพอเขาเปื่อย เดี๋ยวเราก็เอามาชิมได้ โอเคเลย น่ากินมาก ว้าว ว้าว โอเคค่ะ เดี๋ยวมารอชมกันนะคะ มาชิมด้วยกันนะคะ แกงฮังเลน่ากินมาก ว้าว ว้าว เดือดแล้ว ได้เวลาแล้ว อร่อยมากค่ะ แกงฮังเลวันนี้ อร่อยแต๊ๆ เจ้า มาเด้อ มาเด้อ กิ๋นแก๋งฮังเลตวยกั๋นเจ้า